สิพาพี่น้องไปเบิ่งอัน ยกเครื่องใหม่
ฮะ
พาพี่น้องมาเบิ่งคนยกเครื่องใหม่ ช่างเพิ่นยกเครื่องใหม่ เอาเครื่องนี้ออก เอาตัวนี้ใส่ ยกเครื่องทั้งรถทั้งคน
โอ้ยยกไม่
ยู้เข้ามาบั่งหั้นพี่น้องใหญ่ไอ้แล่
ว่าถ่ายคลิปในตอนนี้
บ่มีไผถือกล้องให้ <laughs> คันสิมาถือกล้องอยู่นี่สิเจ้ายู้ผู้เดียวหั้นแหล้ว
ไป
มันต้องยู้ช่วยกัน
คลิปเลย 10G โอ้12บอกคือหยัง บ้านแมนอยู่12
เพื่อสิได้เงินเพิ่น
โอ้ย
มือดำปิดปี๋
ไฟดำแต่แดดไปเรื่อยใหม่ก็ดำเหมือนกัน
เดี๋ยวบอกกันนะ
ฮะ เก่งบ่ทุกอย่าง
มีแต่รถขาย มีแต่รถขายรถขี่บ่มี
งัด งัด ต้องเกียร์งัดงัดออกก็งัด
คือบ่ออก
เอางัดไปงัดลุ่มมันเลยลุ่ม
โอ้ย ซ่อมรถฟังเพลงเด้อเนี่ย
คือทางสิรัวนอดนอดนี่บ่ได้ปวดเด้
บ่เกี่ยว
ฮะ
เกี่ยวงัดตัวนี้ออกงัดที่อีกหันออกงัดไป
แม่นบ่ เอา เดี๋ยวฝากเป็นมึง เอาลง
เนี่ย
มัน
แต่ความมันออกเลยนี่
โอ้
ปีนออกตรงนี้ ข้าวที่ ข้าวก็ไม่เอาไป
เป็นคนดังเด้อจ้าบัด คนดัง
ดังแน่เลย
YouTube เด่น
เออตัวนี้พวกเกี่ยวบ่
สร้างตัว
ปิดดิ
ข้านปิดบ่
ปิด โอ้ลงยูทูบผู้ได้ตี
ใครผีน้ำไม่ไหล สวย
แต่บ่อนเห็นโหสร้างต้นรถที่บุตรเดียว
ค่าแรงจักบาทนี่30 วัน ค่าแรง30 วัน รถคันบักงามซื้อมาโย่พี่น้องเอ้ย เหงื่อแตกเหงื่อแตน ยกเครื่องใหม่เลย เข้าห้องปาด รถคันบักงามก็มาเข้าห้องปาด เอ้ย นะ ดำเบิด พู้นน่ะใส่มันกองอ้อเยาะอยู่บัด
ฝาไว้ปั๊มจะไปติดฟาง
เปิดพิณน่ะน้อยเมีย
บ่ เอาดากออกก่อนบ่จังซี่
นะ
บ่เอาดากออกก่อน
อ๋อ
เอาออกให้ แล้วก็จะหาตัว
ข้อยมานั่งแทนที่เจ้า
บ่ หากุญแจ
เปิดพิณก็แห่กันหลอนแล้วบัด
ละมา พี่นั่น ไป
อิหยังมันนี่ผ้าเบรกบ่
ของมา
สองชั้นไปห่มอยู่
อืม เนี่ยเดี๋ยว
เอามีสองชั้นไปห่ม ตัวนี้จะเสียใส่กุญแจ
ยัง
ข้างใน
ว่า ต่อทั้งหลังเลยใส่พี่ ตัดตัวนี่
เบอร์10เนี่ยคือ12
สอง ตัวยังไม่ใช่ ใช่มั้ง
สีแดงสู้ๆ ให้อยู่ใส่สีแดงคือกันอยู่ <laughs> ลูกน้องขี้เมาเซาไปนำแล้วบ่ บักอันต้อมแหม
จ้างหลายๆ เป็น
ค่าแรงหลายเด้
จ้างหลายๆ เป็นเงินเบิดเป็นสิบโทหาลูกพี่
บ่
ซุ่มหมด
ค่าแรงมื้อละจักร้อย
หมอนั่น 500 บัก 400
โอ้ เจ้าของมื้อละ 100 บาท
เหลือเท่าใดก็จั่งแม่น
ไม่ไหว ไม่ไหว ค่าแรงละ 500 โอ้ย ฮ้อนคัก คันนี้ใส่เบาะแล้วพี่น้อง ใส่เบิ่ง เบาะใหม่ คันเฮ็ดมื้อนั้นล่ะนี่ มื้อทำความสะอาด ใส่เบาะใหม่แล้ว พร้อมขาย มีแต่อีซูซุ คันสุดท้ายนี่ขายอยู่บ่นี่ คันนี้มาใหม่ โอ้ จ้า เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแก้วคนบ้านนาแหน่เด้อพี่น้องจ้า บ่มีหยังดอก ว่าพี่น้องมาเบิ่งช่างเพิ่นเฮ็ดรถ พ่อใหญ่เฮ็ดรถกับลูกน้องลาว เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ